สิ่งที่ฉันรออยู่อยากจะรู้รักแท้ๆของเธอเป็นเช่นไร
เมื่อไหรจะเดินถึงเนี่ย
ใครมาขายไอศครีมแถวนี้อ่ะ
คีโมมะเร็งกำเริบ
รู้สึกเหมือนจะเป็นมะเร็งยังไงก็ไม่รู้
คลีโม
วันนี้ รู้สึกง่วง
เธอไหวไหมอะ ฉันเห็นเธอเต้นมาเยอะมาก
ผมมี เซอร์ไพรส์คุณ
มีเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ
มันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะอะไรนะไม่รู้เลยอ่ะ
คิดดีๆ
คิดไม่ออก หรือว่าเธอทำแกงหน่อไม้ให้ฉัน
คิดดีๆคิดดีๆ
ฉันไม่รู้อ่ะ อะไรนะ มันหายไปไหนอ่ะ
มันเป็นการเซอร์ไพรส์ ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์คุณ
เอ้าเธอจะให้อะไรฉัน
ผมมีแหวนมาให้คุณ
แหวนเหรอ ทำไมเธอล้วงมาจากก้น แหวน
เอาล้วงใหม่ก็ได้ เอาเปลี่ยนใหม่นะจากล้วงตรงนี้โอเค
อ่ะ สวมให้ฉันหน่อยสิ
มีนิ้วอยู่ก็สวมเอาเองสิ
เอ้า
ได้ยัง
สวมเธอ
อ่ะสวมก็สวม
หยุดนะ พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
โอ้ยรู้สึกเพลียๆเหมือนโดนวางยา
อันนี้มันแฟนของพี่
ผมกำลังสวมแหวนให้แฟนผมอยู่
มึนหัวมาก
ไม่ได้
มึนหัวมากเลยอะ
มันแฟนของพี่
โอ้ย
เธอเป็นพยาธิเหรอ เต็มเลย ไม่ได้แฟนของพี่
เดี๋ยวเรากำลังแย่งตัวอะไรกันอยู่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันร้อนร้อน คือ
เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนอันนี้แฟนขอ พี่
แฟนผม
จริงเหรอ <laughs> นี่แฟนหน้าตาอย่างนี้เหรอ
พอเถอะพอเถอะ อย่ามาแย่งตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่ ถ้าจะให้ฉันเลือกระหว่างใครคนใดคนหนึ่ง ฉันทำไม่ได้ คนหนึ่งฉันก็รัก คนหนึ่งฉันก็ห่วง เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครได้เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียฉันจะแต่งกับคนนั้น
ตำแหน่งหัวหน้าแก๊งมาเฟียคุมอิตาลีต้องเป็นของพี่
เดี๋ยวดูก่อน มันต้องเป็นของ ผม
ไม่ได้ กล้ามใหญ่โอ๊ย
เฮ้ยทำอะไรกัน
คุณพ่อ
มาทำอะไรลุง
ฉันเป็นพ่อของแกสองคน ภาษาชาวบ้านเขาพูดว่าผัวพ่อมึง พวกแกทะเลาะอะไรกัน
ตำแหน่งหัวหน้าแก๊งที่คุมอิตาลีต้องเป็นของผมครับคุณพ่อ
พ่อดู พ่อดู ลูกชายแท้ๆของพ่อจะแย่งตำแหน่งหัวหน้าแก๊งจากพ่อ
พ่อดูมันไม่ให้ความเคารพพ่อเลย ดูสิพูดอย่างนี้พ่อได้ยังไงพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง
โอเค
ว่าใครจะเป็นหัวหน้า ตอนนี้พวกแกดูแลกิจการไปก่อนเดี๋ยวพ่อต้องไปค่ายทีไอดอยสะเก็ดเนี่ย
พ่อ พ่อ
มาเฟีย
พ่อ พ่อบอกมาดีๆว่าพ่อจะมอบตำแหน่งให้ใคร
พ่อไม่สบายลูก
ทำยังไง
พ่อต้องมั่นใจว่า พ่อต้องจัดการเรื่องนี้ให้กับผมว่า
พ่อจะจัดการเองไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว ก่อนที่เราจะคุยเรื่องนี้พาพ่อไปโรงพยาบาลเลย พ่อจะหายใจไม่ออกแล้วเร็วพาพ่อไปโรงพยาบาลหน่อย พาพ่อไปสิไป
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
อ๋อยังไม่พูดเลย
มาทำไม
เดี๋ยวครั้งหน้าได้พูดครั้งหน้าได้พูด
นะ
เดี๋ยวสัญญาครั้งหน้า
แต่งตัวมาสมจริงมาก
ตกลงเองเป็นหัวหน้าเราหรือว่าลูกน้องเนี่ย แล้วเราจะไปไหนเนี่ย
กรุงโรม
มันอยู่แถวไหนอะ
อิตาลี
อย่าบุ่มบาม เปิดเผยตัวให้ใคร เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามเขาจะสงสัยเอา มันร้อนเหลือเกิน เองฟังข้าอยู่หรือเปล่าเนี่ย จะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ฟังอยู่ ฟังอยู่
งานเที่ยวที่แล้ว หายไป2 ถุง เองจะไม่พูดอะไรจริงๆหรอ
คิดอยู่
ก็เองอยาก โอ้ ย ช่างคือช่างใจ
นายครับ หาหมอก่อนไหมครับ รู้สึกว่าจะเจ็บเยอะนะครับหลายอวยแล้วนะครับ เอาอีกสักอวย
โวยอะไรชื่อฮะ
เอาอีกสักอวยไหม โอเคนาย
คุณพ่อไม่น่าจะไปเร็วขนาดนี้เลย
พ่อพี่หรือพ่อฉัน
พ่อฉันเรา ฉันต้องหลังต้องร้องไห้
ในเมื่อพ่อ ของนายทั้งสองคน ก็เสียแล้ว ใครจะเป็นหัวหน้าแก๊งคนต่อไป
ฉันต้องได้เป็นแน่นอน
ผมต้องได้เป็นแน่นอน
เพราะว่าฉันเป็นลูกคนโต อิตาลีต้องเป็นของฉัน
และตำแหน่งภรรยาของหัวหน้าแก๊ง ก็ต้องเป็นของฉัน
เธอหน้าเหมือนลำยองมาก
ฉันดูเขามา
จะยอมเหรอ
ไม่ยอม
ไม่ยอมได้ไงล่ะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสิ
เธอต้องต่อสู้กันสิเพื่อที่จะแย่งความเป็นใหญ่
ใช่ ไม่ยอมถึงแม้ว่ากล้ามจะใหญ่
เดี๋ยว ต่อสู้กันเลยใช่ไหม โอเค
โอเค
สู้เพื่อฉันนะ
ได้
สู้เพื่อฉัน
ใช้อาวุธเหรอ
อาวุธ
นักเลงไม่จริงนี่นะ ตัวต่อตัวไหมอ่ะ อย่าใช้อาวุธ
ได้
ใช้อาวุธไม่สู้
เรามีศักดิ์ศรี ต่อยกันเลยไหม
เอาเลย หยุดก่อนรุ่นพี่
รอนะ
แค่หยุดก่อนก็เริ่มแล้ว
ต่อยเลยใช่ไหม
ยัง
อ๊บ
ฮะ พ่อ
ไม่
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่พ่อ
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
เศร้าใจคิดถึงพ่อเห็นใครก็เป็นพ่อ
เดี๋ยวพ่อมา
เหรอ
คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
เป็นใครอ่ะมาทำไม
ไอเราก็งงๆอยู่พ่อยังไงหน้าตาเป็นแบบนี้
คุณเป็นใคร
ดูคนจมูกเอาไว้ทาซานโหนหรือเปล่า
ก็นั่นแหละจะเก็บไว้ให้ทาซานโหนเล่น
คุณเป็นทนายเหรอ
พินัยกรรมของคุณพ่อใช่ไหม
นี่คือพินัยกรรม
ฮะ เราจะรู้สักทีว่าวันนี้ใครเป็นหัวหน้า
หัวหน้าแก๊งที่เขียนพินัยกรรม ยกให้ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งนี่
ไม่ได้ ฉันไม่ยอมฉัน
ฉันก็ไม่ยอม
นี่ไงพินัยกรรม
เปิดไมค์หน่อยเปิดไมค์
พ่อ
ท่านพ่อ พ่อพูดเสียงเบามากเลย
พ่อ
พอ
อันนี้พ่อของพวกนายเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่
พ่อออกมาใหม่ พ่ออยากได้พินัยกรรมไหม
เอาใหม่
คิดว่าพ่อต้องการพินัยกรรม
เอาใหม่ตอนสู้กันต่อสู้
เอาใหม่ ต่อสู้กันเมื่อกี้ไงช่วยกัน
จัดการมัน
เออ
จัดการ
ต่อยเลยต่อยเลย
เดี๋ยว
มาเลย
เฮ้ย
พ่อยังไม่ตาย
ฮะ
ท่านพ่อท่านพ่อ
เดี๋ยวก่อน
นี่แหละพ่อเอง
ใช่
เดี๋ยวก่อน โอเคเอ็งกลับไปได้แล้ว
จัดเต็ม ออกมาแค่นี้เลย ไม่พูดสักคำ
ปีหน้าได้พูดแน่รับรองสัญญา
เสียง
ขอบคุณมาก
พ่อพี่ยังไม่ตาย
พ่อยังไม่ตาย คนนี้เขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของพ่อ
โอ้
เป็นแผนของพ่อเอง
พ่อเนี่ยอายุต่ำกว่าพี่หลายปี แต่พ่อทำอย่างนี้พ่อแก่มาก
เราเป็นพี่น้องกัน พ่อวางแผนเอง ผมพ่อ
ป้า
พ่อ
ป้า เป็นไรอ่ะ
ให้พ่อพูดเถอะ
พ่อ
เดี๋ยวพ่อพูดก่อน
ให้พ่อพูดเถอะ
พี่รายการยังไม่จบ
ให้พ่อพูดเถอะจะได้จบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อพูดก่อน
เมื่อกี้นึกว่าสนามฟุตบอล
ที่ไหนอ่ะ
ไปสักครึ่งสนามเลย
เล่นกับพ่อ
ให้พ่อพูดให้พ่อพูด
เดี๋ยวให้พ่อพูดก่อน
พ่อให้พ่อพูด ไอ้ลูกพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พวกเจ้าต้องรักกันมันเป็นแผนของพ่อ
เออ อันนี้นอกบท
พ่อลูกอยากถามตีนกาหรือรอยหรือทางรถไฟครับพ่อ
มันเป็นเทคนิคการแต่งหน้าต้องเข้าใจ เอาละ จับมือกัน
ได้พ่อ
ต้องรักกันง่าย กอดกัน
ก่อนเดี๋ยว พี่ดิวครับ ยังไงก็อนุญาตให้ผม
ประกาศอยู่
กอดกันกอดกันจูบกันไม่ต้อง ไม่ต้อง เอาละ แค่นี้แหละ
พินัยกรรมนี้เก็บไว้
พ่อดูชัดๆว่าพ่อเขียนขึ้นมาไหม ตรงประโยคสุดท้ายเลยพ่อ
บอกว่าจบทุกคนเดินออกไป
สำหรับสามช่าค่ะจบแล้วค่ะ